ถ้ามันฆ่าเราได้เกมนี้ก็จะจบเราเป็นตัวตัดสินหรอนี้ สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่รายการสาระยามเช้าที่ช่องมินิเกมอีกเช่นเคยนะวันนี้พบกันวันจันทร์ที่ 10 มีนาคม 2568 เรายังคงอยู่กันในส่วนของมินิเกมกันนะฮะซึ่ง <laughs> น่ากลัวมากอ่ะเขามีหัวทั้งหน้าทั้งหลังอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเขาไม่มีหน้านี่นะ โอ้ my god เอานึกว่าเขามีหัวข้างหน้าข้างหลังอ๋ออันนี้เป็นด้านข้างเขาเนาะอ๋อคือเราก็ตกใจเนาะแต่แบบลุงไม่มีหน้า my god แล้วคือดูสิคุณผู้ชมดูมันหยิ่งแค่ไหนนะดูมันไม่ยอมให้เราเข้าด้วยนะฮะทำไมมันถึงไม่ให้เราเข้าหรอก็บอกให้คุยกับดอเดฟอะไรนี่ก่อนนะฮะโอเคคุยเสร็จละน่าจะเข้าได้แล้วใช่ไหมเอ้า Slumber Hotel Houses of some of Bed Wars most disgusting guests who may have quest for you Come speak me after reaching level 15อ้าวเรา level เท่าไหร่เรา level 7 <laughs> มันบอกว่าฉันไม่ต้อนรับเธอถ้าเธอยังเป็นเลเวล15โอ้โหนี่มันการเหยียดเลเวลชัดๆนะก็รู้อยู่ว่าเลเวลเรามันต่ำเตี้ยเรี่ยดินขนาดไหนนะฮะแต่ก็แบบ เสียใจ <laughs> โอ้ยเสียงสูงจนมันทะลุเข้ามาในหูฟังเลยอะ <laughs> กรี๊ดสูงดังไปนิดนึงนะฮะมันทะลุเข้ามาในหูฟังเลยโอ้เมื่อกี้แสบหูมาก <laughs> สรุปแพ้พิษภัยตัวเอง พิ <laughs> ษภัยเสียงตัวเองเนี่ยแหละนะฮะคุณผู้ชมถ้ามันดังไปเราจะไม่ลดนะเพราะว่าเราอยากให้คุณผู้ชมนะได้สัมผัสถึงเมื่อกี้เราโดนอะไรในหูเราเอง <laughs> อะไรของเราเนี่ยเราเป็นคนแบบนี้ใช่ไหมนั่นดีเราก็อยากรู้เหมือนกัน <laughs> ก็คือแบบแพ้พิษภัยตัวเองชัดๆเลยนะฮะ โอ๊ย ไม่อยากเล่นเบสบอลเลยจำรอบก่อนได้อยู่ที่แบบ โอ้โหอุตส่าห์แบบลงทุนซื้อของตั้งเยอะตั้งแยะนะฮะสุดท้ายตายนะไม่ได้อยู่ในช่วง Death Match กับเพื่อนๆที่กำลังต่อสู้กับ Ender Dragon อะไรอย่างงี้นะครับรู้สึกเสียดายมากนะฮะตอนนี้ก็คือแบบเจ็บใจก็เลยเลิกเล่นเบสบอลไปสักพักหนึ่งเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมแต่ก็ยังกลับมาเล่นอีกนะฮะก็ ต้องเป็นคนแบบไหนอะไรอย่างงี้เนาะ ทำอะไรของมัน What are you doing โอ้โห อะไรของเองเนี่ยใครเขาอยากสู้กับเองคิดไปเอง เนาะคิดไปเองนะฮะไม่มีใครอยากสู้ด้วยสักหน่อยนะฮะ โอ้ Green Base ไปแล้วเหรอเพื่อนรีบจังเลยเพื่อน Green Base แบบไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบายอะไรอย่างงี้นะฮะรีบมากนะบอกเลยจังหวะนี้เราซื้อ heal นิดนึงนะฮะแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยได้แบบ heal กาย heal ใจอะไรอย่างงี้นะฮะจะได้แบบรู้สึกสดชื่น fresh fresh อะไรอย่างงี้นะ แล้วทำไมต้องออกเสียงขนาดนั้นด้วยนะฮะ โอ้สีเขียวจบไปแล้วนะสีเขียวแบบสิ้นสภาพการเป็นนักศึกษา <laughs> พูดเล่นนะฮะ สีเขียวสิ้นไปแล้วนะฮะ โอ้โห สิ้นหมดเนื้อประดาตัวเลยทีเดียวนะฮะ eliminate ไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ดูกำจัดอะไรอย่างเงี้ย eliminate ก็คือกำจัดนั่นเองนะฮะ เราจะย้ำคำนี้ทำมะเขือเทศอะไรนะฮะ เรามีความแค้นส่วนตัวอะไรหรือเปล่านะแปลว่าคุณอิวโรนี่ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยจะบอกให้ โอเค บอกอะไรนั่นดีบอกอะไร เดี๋ยวเรามาแบบอัปเกรดอะไรดีนะ อยากอัปเกรดชุดเกราะแต่แบบแพชไม่ถองงั้นทำไงดีอ่ะ โอ้ my god เอลโลโบโซ คุณไม่ธรรมดาละ <laughs> อันนี้ก็คือแบบเองไอ้นี่ก็เหมา diamond ทางที่คนอื่นเขาต่อมาอยู่คนเดียวเลยเนาะ ส่วนเพื่อนเราก็คือแบบ save เตียงเหลือเกินนะฮะ คนหนึ่ง save เตียง คนหนึ่งดองเพชร คนหนึ่งวิ่งไปวิ่งมา อีกคนหนึ่งจัดการชาวบ้านเขาไปเรื่อยๆ <laughs> คุณภาพชีวิตที่ดีนะฮะ อยู่ที่ไหน โอเคนะฮะ ไหนดูสีน้ำเงินนิดนึงดิ สีน้ำเงินอยู่ไหน โอ้ my god สีน้ำเงิน สีแดงก็ไม่เว้น โอ้ my คุณเอลโล คุณใจเย็นว่างก็ได้ โอเควะ บางทีคุณก็รีบไปอ่ะเนาะ เอางั้นเราซื้อดาบให้เขาไหมยังไม่ได้นะฮะ อัปเกรดให้เขานิดนึงอะไรอย่างงี้นะ คือไอ้เจ้านั่นเนี่ยมันก็ดองเพชรอย่างเดียวเลยนะฮะ ไม่คิดจะอัปเกรดอะไรให้เพื่อนเลยนะเราจะดองคำมะเขือเทศอะไร คือเพชรมันเป็นการอัปเกรดส่วนกลางนึกออกปะแล้วแบบการที่คุณมาดองอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยแล้วคุณจะได้ประโยชน์อะไร นั่นสิ โอเคนะฮะ อ่ะ ไป เอลโล ต่อไป สีแดงเองไม่รอดแน่ๆ โอ้โหเขามีที่ขุด diamond แล้วอะ เร็วมาก ไปเอามาจากไหนก่อน เร็วเนาะ เร็วทันใจนะฮะ สีเหลืองจงเจริญจริงๆ ตอนนี้ จังหวะนี้ เว็บแม่ไม่ได้กิน โอ้สีเหลือง ไอ้สีแดงแตกแล้วนะฮะคุณผู้ชม เอลโลนี่เขาไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะ ดังนั้นแล้วคุณผู้ชมนะฮะ ถ้าเจอเอลโลอย่าไปเล่นกับเขานะฮะ ถ้าเจอเอลโลอยู่ในเกมนะให้รีบออกทันทีนะฮะ ไม่ เพราะเราไม่รู้ไงว่าแบบเขาจะอยู่ทีมเดียวกับเราโอ้ โอ้ โอ้ โอเค แบบฮะ ยังอยู่ในความงงฉงนอยู่เลยนะคุณผู้ชม เอลโลอยู่ด้วยกันหรืออีกหรือเปล่า เอลโลไปปะ เอลโลยังอยู่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะว่าเราจะอยู่กับเอลโลหรือไม่นะ เอลโล ขอร้องให้อยู่กับเอลโลชีวิตฉันสบายนะฮะ คือไม่รู้เหมือนกันว่าเอลโลเขาใช้แบบเทคนิคโกงอะไรนะ อุ๊ยทำไมว่าเขาอย่างนั้นล่ะ ไม่รู้เขาใช้เทคนิคอะไรนะ แต่ก็คือแบบ จัดการทุกสีเลยนะฮะ เก่งเกินเนาะ อ่ะ มาดูกันฮะ เราจะอยู่ทีมเอลโลหรือไม่นะฮะ ตอนนี้เราอยู่สีอะไรเอ่ย สีเหลืองเหรอ แล้วเอลโลสีอะไร สีแดง สวยละ สวยละ แย่ละ เตียงเรารู้สึกมีความไม่ปลอดภัยในชีวิตสูงมากนะฮะ บอกเลย เราต้องรีบจัดการเอลโลเท่าที่จะทำได้นะฮะ เพราะเมื่อกี้เราก็ได้เห็นพิษสงของเขามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จริงๆเราก็ไม่ได้แคร์อะไรนะฮะ ก็ เล่นๆไปงั้นแหละ ไม่แคร์แล้วเล่นทำไม <laughs> คงจะมีบางท่านนะฮะมีคำถามแบบนี้ส่งมานะฮะทาง SMS นะฮะซึ่งคุณผู้ชมสามารถนะฮะส่ง SMS เข้ามาพูดคุยกับเรากันได้นะที่ 4800000 นั่นเองนะฮะก็เป็นเลขเดียวกับใน Revenge 2 นะฮะที่เราเคยส่งมาให้กำลังใจ Pixel กันนั่นเองนะก็เลขเดียวกันนั่นแหละนะฮะถ้าถามว่าส่งได้ไหมก็ลองส่งดูนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะรู้เองว่าได้หรือไม่ได้นะฮะ <laughs> เอลโลเอาอีกแล้วเอลโลมันเริ่มรุกราแล้วนะเอาจริงๆเอลโลมัน ร้ายแรงนะฮะร้ายกาจมากเลยทีเดียวนะอันตรายนะครับเป็นตัวอันตรายอันดับหนึ่งของประเทศมวลมนุษยชาตินะ แตกแล้วนะฮะสีน้ำเงิน โอ้ my god และไอ้ลุงคนนี้ก็คือฟิลิปเธอจะค้างอีกนานไหมก่อน ฮัลโหล บางทีเธอก็แบบ โอ้ my god เราต้องแชททีมยังไงอะทีม <laughs> แชททีมยังไงอะแชท ไม่ มันแชทยังไงอะ แชทไง ไม่รู้นะฮะ my god โอ้เพื่อนเราก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาทั้งคู่เลยทีเดียวน้องผู้ชม แต่ละคนที่เราเจอก็คือแบบเนาะ ตอนนี้เนี่ยเพชรที่ดูจะปลอดภัยที่สุดก็คือตรงนี้นะฮะนั่นแหละไปเรียบร้อยนะฮะฟิลิป F11 นะฮะF11 ก็อ้าว เฮ้ยเอลโล เอลโลเธอทำอย่างนี้ไม่ได้นะลูก เอลโลเธอโหดร้ายมากเธอร้ายกาจมากตอนนี้เพื่อนของเราตายหมดแล้วเหลือแค่เรานะฮะ เอลโลจะมาไหม เอลโลจะมาไหม ตอนนี้เรา บ้านเราแตกแล้วนะฮะ มันไปแล้ว มันไปแบบไม่มีใยดีอะไร เลย มันมาขโมยเตียงเราไปแล้วก็ไปเลยอ่ะ ชีวิตอ่ะชีวิต เตียงหนูอ่ะ <laughs> แล้วอะไรคือการที่เราอยู่คนเดียวนะฮะแล้วเราจะรอดได้อย่างไรนะฮะดูสภาพคนเล่นเก่งอย่างเราสิฮะคุณผู้ชม คิดเหรอว่าเราจะอยู่ได้นะก็คงอยู่ไม่ได้นะโอเค ดังนั้นแล้วเราซ่อนตัวดีกว่านะคุณผู้ชมพยายามหาที่ซ่อนก่อน ซ่อนตรงไหนให้มันเนียนๆดีตรงนี้แล้วกัน เนียนไหมเนี่ย <laughs> ตายละชีวิตเราดูรันทดมากเลยนะเราต้องแบบซ่อนตัวเลยอ่ะคิดดู มันจะมาทางไหนไม่รู้แหละมันจะมาทางไหนเราซ่อนก่อนเราซ่อนเราซ่อนเราซ่อน อย่าเลยอย่านะอย่าเข้ามานะโอ๊ยทำไมกระโดดไม่ได้ ทำไมไปอยู่ตรงนี้ไม่ได้อ่ะโอเค Oh my god Oh my god Oh my god โอ้ เอลโลอยู่นู่น อ้าว เตียงเอลโลก็แตกเหรอ แล้วใครทำเตียงเอลโลแตก อ๋อ สีเราเอง สีเราเอง อ๋อ มันก็เลยมาล้างแค้นอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบ โอ้ my god แย่ละ ตอนนี้ถ้ามันฆ่าเราได้ เกมนี้ก็จะจบ เราเป็นตัวตัดสินเหรอนี่ โอ้ไม่นะ พระเจ้าช่วยพระกล้วยทอด เอลโล อย่าเลย อยู่ดีฟ้าก็เหมือนจะเข้าข้างนะ เอลโล disconnect เอลโล disconnect เฉยเลย เอาละ เอาละ ไอ้สีแดงตัวนั้น สีแดงตัวนั้นเห็นขอบจอไหมคุณผู้ชม ไปแล้ว เห็นไหม เห็นไหม ตรง emerald emerald เห็นนะ นิดนึงอ่ะ เห็นนิดนึงเมื่อกี้ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล อ๋อแต่ถ้าเอลโลหลุดไปเนี่ย ไม่สามารถที่จะกลับมามีชีวิตได้แล้ว เพราะว่าเตียงแตกไปแล้วไง มันจะไม่สามารถเกิดใหม่ได้นะงั้นแล้วเอลโลก็คือหลุดแล้วหลุดเลยนะฮะ ดังนั้นแล้วศัตรูตัวฉกาจของเราก็หายไปที่เรียบร้อย แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เบาใจได้นิดนึง นะฮะ มันจะมีคนเจอเราไหมเนี่ย เนาะ น่าสนใจ สถานการณ์ตอนนี้นะเงียบสงบมากนะฮะ ตอนนี้เราไม่รู้เลยว่าใครแต่ละคนอยู่ที่ไหนนะฮะ ไอ้ compass นี่มันทำอะไรได้บ้างเนี่ย โอ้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 แปลว่ามันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม เราก็ต้องซ่อนทางนี้สิ ทำไม เราจะยืดเยื้อเพื่ออะไรเนี่ยฮะ เราไปแบบ ไปตายน่าจะง่ายกว่า ไปเขาฆ่าน่าจะเร็วกว่านะคุณผู้ชม เราจะอยู่เพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เราจะอยู่จนมังกรเกิดเลยปะ คือเขาคงจะแบบ นะ เขาคงไม่รอหรอก เขาคงจะออกตามล่าเรานะฮะ แล้วก็น่าจะมีของดีๆครบแล้วนะฮะ แล้วก็เตรียมจะฆ่าเรานั่นเอง ชีวิต ดูน่าเศร้ามากนะฮะจังหวะนี้ โอ้ย โอ้ย จะสร้างอะไรนักหนาเนี่ย ก็คือรู้อยู่แล้วว่าตัวเองก็แบบจะชนะอยู่แล้ว ก็คือแบบจะสร้างทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจ กลัวแบบเราจะแบบอยู่ดีมีทรัพยากรมาพลิกฟื้นฆ่าพวกเองหรือ โอ้ ไม่มีทางอ่ะ โอ้ แล้วนี่คือดองทรัพยากรตั้งนานได้แค่นี้เองเหรอ มา อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดนะคุณผู้ชม อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดจริงๆนะฮะ ตอนนี้จังหวะนี้ ซื้อเท่าที่ซื้อได้แล้วกันนะฮะ โอเค อ่ะ ซื้อเท่าที่ซื้อได้แล้วแหละ เอ้ย เราจะซื้อที่ขุดมาทำไมอ่ะ งง เราเปลืองทองโดยใช่เหตุอีกแล้ว ทำอะไรตลกอีกแล้ว เราจะซื้อดาบ ใช่ เราจะซื้อดาบนะฮะ เราจะซื้อที่ขุดมาทำไมล่ะ ก็ในเมื่อเตียงเราแตกไปแล้ว จะซื้อที่ขุดมาทำไม ไม่เข้าใจอ่ะ อัปเดตสถานการณ์ทางการเมืองนิดนึงนะฮะ ตอนนี้นะฮะ ทีมสีแดงคนหนึ่งนะฮะ ได้ตกโลกตายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นั่นก็หมายความว่าเราก็เหลือกันอยู่แค่2คนเท่านั้นนะ ดูเหมือนโรแมนติกแต่ไม่ใช่นะฮะ มันคือสงครามเข้าใจไหม เราเหลือวันวันนะฮะ เอ้า นายวันวันมาดูกันนะฮะว่าใครจะปลุกใครนะฮะ ขอแค่คุณมีเอลโลนะฮะ เกมนี้จะจบไวขึ้น 3 ล้านเปอร์เซ็นต์ บอกเลย ซึ่งมันก็จริง ดูเกมสิคุณผู้ชมเหลืออีกไม่กี่นาทีก็จะจบเกมได้แล้วอะคือแบบ โอ้แย่ละ แย่ละ แย่ละแย่ละ โอ้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ อ๋อมันมาดูดทรัพยากรเรา โอ้ my god where you go where <laughs> you go ก็อยู่เหนือหัวเองนั่นแหละ <laughs> แบบเรามาสู้กันเถอะอะไรอย่างงี้เนาะก็อยู่เหนือหัวเองเนี่ยแหละนะ เอาไปไหนแล้วอ่ะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เรากดชิปเอาไว้นะฮะมันจะได้ไม่เห็นเราเนาะ มันจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้ แอบไปส่องอีกทางนึง ตราบใดนะฮะที่มันอยู่บนทางเดี่ยวเมื่อไหร่นะก็คือแบบอยู่ตรงสะพานเมื่อไหร่เนี่ยนะฮะเราก็อุ้ย เห็นปะ ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็นแต่ดาบมันเนี่ยแรงมากเลยนะตายแล้ว ชีวิต เราจะต้องซ่อนอีกนานแค่ไหนคุณผู้ชม ฮะ My God เนี่ยมันอะไรเนี่ยดูแบบน่าตื่นเต้นมาก แล้วมันเราต้องซ่อนตัวเรายังไม่เข้าใจตัวเองเลยอ่ะเอาจริงๆ <laughs> เอาเราซ่อนตัวก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเราแบบเขากลับสีตัวเองไปแล้วอ่ะ <laughs> คือชีวิตเราแบบอยู่ด้วยการซ่อนตัวชัดๆเลยเนี่ยชีวิตคงมีความสุขมากเนาะ <laughs> อยู่แบบหลบๆซ่อนๆอะไรอย่างงี้นะ โอ้ my god แล้วคือมันก็แบบสร้างอะไรก็ไม่รู้คือถ้าสมมุติว่าตอนนี้เรามีลูกไฟ แต่ถ้าเรายิงมันเมื่อไหร่นะฮะมันจะเป็นการ expose location ของตัวเองทันทีเลยนะฮะซึ่งมันอันตรายมากนะบอกเลยถ้าสมมติว่ารู้ location ปุ๊บมันจะเข้ามาฆ่าเรานะฮะเราก็อาจจะตายได้นั่นเองนะฮะแต่ว่าตอนนี้เราขอโลกโจมตีมันแล้วกันนะฮะ มันต้องกะประมาณไหนอะ มันไปไหนแล้วอะ ไม่รู้อะ เอาทำไมไม่เก็บเพชรนานจังฮัลโหล เอามันไม่กลับฐานตัวเองเหรอ มันไปไหนแล้วอะ แย่ละมันไปไหนละ มันหลุดสายตาเราไป Where you go <laughs> ยังจำคำถามมันได้อยู่เลย Where you go นั่นดีไปไหน แล้วตอนนี้มันไปไหนอะโอ้ my god นี่มันน่ากลัวกว่าอีกนะเนี่ยคือแบบมันหลุดสายตาเราไปอะ เรื่องนี้ มันพิศวงเกินไปแล้ว my god แย่แล้ว เดี๋ยวนะ มันอยู่ไหน มันคงไม่ได้มาหาเราใช่ไหม งั้นเราก็ซ่อนตัวก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม โอ้โหมันเดี๋ยวนะ สีแดงคือมันสร้างป้อมปราการตัวเองทุกที่เลยปะเนี่ย <laughs> สีเขียวก็เอา สีแดงตัวเองก็เอา สีบ้านเราก็เอา สีน้ำเงินก็น่าจะเอาด้วยเช่นกัน เกาะกลางก็ไม่เว้น อะไรคือการที่แบบต้องสร้างป้อมปราการตัวเองขนาดนั้นนะฮะ ไม่เข้าใจ Where you go มันไปไหนแล้วเนี่ย มันไปเก็บสะสม emerald ปะ ไม่รู้สิ เจอแล้ว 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 นี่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 มันอยู่ที่สีเขียว มันอยู่ที่สีเขียว มันไกลเกินนะ มันไม่โหลดตัวผู้เล่นเนาะ เฮ้ย มันเห็นปะ ไม่เห็น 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 แต่ก็ไม่แน่ว่ามันอาจจะเห็นก็ได้นะคุณผู้ชม อันตรายมากนะบอกเลย จังหวะนี้ โอ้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  ตอนนี้ก็คือปล่อยให้มันแบบฟาร์ม emerald ได้อยู่คนเดียวอย่างสบายใจเฉิบอะไรอย่างงี้นะฮะชีวิตเนาะทำไมเราดูแบบ ทำอะไรไม่ได้เลย เราต่อต้านอะไรเขาไม่ได้เลยเหรอ โอ้ เขากำลังมาหาเราแล้ว ใช่หรือไม่ เขากำลังมาหาเราแล้วหรือเปล่า หรือไม่หรือไม่ คือไอ้ที่อยู่ดีๆทำไมบล็อกมันสร้างเองได้ มันน่าจะเป็นไอ item อันนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่น่าจะใช้ emerald ซื้อมั้งนะฮะ ก็คือถ้าเราปาไปปุ๊บแล้วมันจะสร้างเส้นทางให้เราอัตโนมัติเลยดีไหมดีงามเนาะ ก็อยากลองเล่นเหมือนกันนะ แต่ก็แบบ ทำไม่ได้ <laughs> ชีวิตอยู่ยาวไม่ถึงนะ เออเนาะ มันน่าจะเห็นแล้วอะ มันน่าจะเห็นเราหรือเปล่า ยัง โอ้มันปาไปนู่นแล้วนะฮะ ตอนนี้มันไปดอนทรัพยากรทุกที่เลยเนี่ย ตูม มันคงตกใจอะเนาะอะไรอะ อะไรอย่างเงี้ย เออ Where you go มันคงไม่รู้หรอก ใช่ไหม ใช่ไหม มันไม่สนใจเหรอ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ถ้าไม่สนใจกัน อย่าเลย ไปไหนแล้วอะ มันหายตัวไปไหนอีกแล้ว อ๋อ มาอยู่ตรงนี้นี่เอง อยู่ใกล้ๆเรา ตูม โอ้ my god เราโดนกับดัก โอ้ my god you alive I think no <laughs> ต้องเช้าใช่ไหม I think no ไม่ได้ด้วยนะฮะ Oh my god ไอ้ no <laughs> เราเล่นอะไรกันอ่ะฮะ <laughs> โอเค แล้วสีแดงอยู่ไหนอะ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ปิ้ว ก็คือไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> นะคุณผู้ชมมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะจริงๆเพราะว่ามันแบบไกลเกินเรามองไม่เห็นผู้เล่นอะซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากนะฮะที่เรามองไม่เห็นผู้เล่นเนาะ ชีวิตอะ ไอตัวนี้ก็แบบนะหลอกกันได้เนาะ เราเหลือลูกบอลไฟแค่2ลูกแล้วนะคุณผู้ชม เราจะใช้อะไรเราต้องตัดสินใจดีๆนะฮะไม่งั้นจะไม่คุ้มค่าเข้าใจปะคือแค่เกมเนี้ยก็ยืดเยื้อมากเลยนะจริงๆ <laughs> เกมนี้เป็นเกมที่ยืดเยื้อมากนะฮะเป็นเกมที่แบบไม่มีอะไรเลยทั้งคลิปอะ <laughs> ซ่อนล้วนๆนะฮะทั้งคลิปเลยนะคุณผู้ชมมาลุ้นกันนะฮะว่าเราจะสามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้หรือไม่แต่การที่เรามัวแต่ซ่อนตัวอย่างนี้ไม่สะสมทรัพยากร ก็คาดว่าไม่น่าจะรอดนะ <laughs> เนาะ ว่าแต่ เราจะเอาเขามาแล้วเขามาหาเราแล้วเขามาหาถึงที่เลยนะจ๊ะ เขามาแล้วแล้วเขาก็กำลังจะไปแล้วใช่ไหมยัง เขาคงไม่รู้หรอกนะว่ามันมีทางออกมาตรงนี้ ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ย อย่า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 ตกไปตายซะฮ่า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 อ้าว อ้าว เฮ้ยทำไมอ่ะ เราโดน iron golem ฆ่าตายก่อนอ่ะ <laughs> คือเขากำลังจะตกลงไปตายนึกออกไหมแต่ว่าเราโดน iron golem ฆ่าตายก่อนโอเคปะเราโดน iron golem ฆ่าตายโอ้ย นะ เครียดเลย เครียดจริงๆเนี่ยนะคุณผู้ชมนี่เขากำลังจะออกมาละนี่เขากำลังจะออกมาแล้วนี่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 แล้วคือเราก็ดันยิงวืดเนาะถ้าเรายิงแม่นๆเนี่ยนะฮะมันก็แบบไอ้นี่ก็จะกระเด็นตกลงไปตายแล้วอันนี้ก็เราก็จะไม่ เป็นอะไรอะไรอย่างงี้นะฮะแล้วคือตีมันตกไปไม่ตายด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะชีวิตเนาะ โอ้ my god โอ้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 เนี่ยเราโดนมันกำจัดก่อน <laughs> ชีวิตอ่ะทำไมเป็นอย่างนั้นเล่าโอ้โห สรุปก็คือแพ้ iron golem เลิศมากนะฮะ โอ้โหชีวิตดู มันเลยรอด มันเลยรอด มันเลยชนะ ชีวิต แล้วคือเราก็อุตส่าห์ซ่อนตั้งนานแล้วอย่างนี้เราจะซ่อนเพื่ออะไร ใช่ไหม นั่นดีเราซ่อนเพื่ออะไรเนี่ยฮะ ซ่อนเพื่ออะไร กัน คุณผู้ชมฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงนะฮะสำหรับ แต่ละเตียงที่แตกโดยเอลโลโบรโซอะไรเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะว่าแต่ละเตียงเนี่ยมันแตกได้อย่างไรนั่นเองนะฮะ นี่เป็นไงล่ะ โอ้โห ยังจะอุตส่าห์แบบนะ แข็งแกร่งเหลือเกิน ดูมัน โอ้โห ทำไมมันขุดไวอะไรขนาดนั้นเนี่ย มันซื้ออะไรมาเยอะแยะ <laughs> นะ มันมีอะไรตุนตัวเองมาเยอะแยะเนี่ยฮะ อยากรู้จริงๆเลยอะ Green Bed อะเตียงแรกที่แตกเลยอะเป็นยังไงนะฮะ ก็คือแบบ my god เธอ ไอจะไวขนาดนั้นใช่ไหมโอ้โห โอ้โห กระโดดข้ามมาเลยอะ โอ้โห ทำไมมันขุดเร็วอะ มันขุดเร็วไปปะ ใช่ไหมคุณผู้ชม คุณผู้ชมคิดเหมือนกันไหมว่าแบบมันขุดเร็วไปหรือเปล่า เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราดูแบบ slow เลยนะอ่ะ slow slow นะฮะ ดูแบบช้าๆเลยอ่ะ ดูสิ ว่าเตียง อ้าวทำไมเตียงแตกแล้ว ไม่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 มันจะไม่ใช่อย่างนี้ดิ เนี่ย ดูดิ แบบเขาขุดเร็วมาก ที่ขุดอะไรเนี่ย my god ทำได้ไงอ่ะ ทำไมเขาแบบ เมื่อกี้นะฮะสีเขียวสีน้ำเงินไปแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูกันที่สีแดงกันบ้างนะฮะอ่ะพาไปดูสีแดงกันหน่อยนะฮะว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง นี่ ขนาดมีน้ำนะ ก็ยังจะอุตส่าห์ทำได้นะเขาเป็นคนที่แข็งแกร่งคนหนึ่งเลยทีเดียว <laughs> นี่ก็ไม่แบบ ฉันกำลังดองทรัพยากรอย่างมั่นใจนะฮะปรากฏไอ้นี่ก็คือ ขโมยเตียงไปเรียบร้อยนะ <laughs> โอ้โห แต่ละคนสุดยอดจริงๆเลยเอลโรเธอทำให้เกมจบภายใน3นาที my god นับถือเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม อ่ะคุณผู้ชมเราพามาดูชะตากรรมชีวิตสุดท้ายของเอลโลนิดนึงนะฮะว่าอยู่ดีเกิดอะไรขึ้นนะฮะตอนนี้เขาหลุดไปเนาะก็คือแบบ <laughs> หลุดทีก็คือแบบ <laughs> กระจายแบบนี้เลยทีเดียวนะฮะรู้สึกเป็นภาพที่สยดสยองไงก็ไม่รู้นะแต่ว่าแบบเฮ้ยเขาทำได้อย่างไรนะฮะสุดยอดเลยเนาะแต่ละคนก็คือแบบนะเก่งเกินไปมากๆเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม นี่ นาทีที่6ใช่ไหมนาทีที่6นะ โอ้โห คือเรา survive ตัวเองมาได้ประมาณ10นาทีนี่คือแบบ นะ เราทำไปได้อย่างไรใช่ไหมนั่นสิเราทำไปได้ยังไงส่วนไอ้คนนี้เนี่ยนะฮะก็คือแบบเนาะ ก็คือ เรียกได้ว่า เนี่ยดองรัวๆเลยนะฮะโอ้โหเคลื่อนที่เร็วมาก เร็วไปเนาะบางทีใช่ไหมเร็วไปปะ เนี่ยส่วนเราก็แบบดิ้นๆอยู่ข้างหลังเนี่ยนะอะคือถ้าเรามองแล้วเนี่ยก็คือเรามองไม่เห็นเลยอันนี้ที่มันเป็นไฮไลท์เพราะว่ามันคือตัวเราเองนึกออกไหมมันจะไฮไลท์เฉพาะตัวของเรานะก็คือตัวคนที่ดูย้อนหลังอยู่มันจะไฮไลท์แค่คนนี้เท่านั้นอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าในความเป็นจริงก็คือมันจะไม่เห็นเราเลยนั่นเองนะฮะโอ้โหเรียกว่าคือเราก็แบบซ่อนเนียนแล้วคืออยู่ดีก็ถามแบบ you alive <laughs> คุณยังมีชีวิตอยู่อีกหรอเออใช่ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> Where you go นะฮะโอเค แบบปวดหัวเลยทีเดียวนะเราทำอะไรอยู่ใช่ไหมเออนั่นดิ อ่ะชีวิตนะฮะ อันนี้ที่เขาวิ่งเร็วเพราะว่าเราปรับ speed เฉยๆนะไม่มีอะไรนะฮะจริงๆเขาไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนี้นะ แล้วมันก็คือมินิเกมกันในเช้านี้นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวเรากลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าจะเล่นเกมกันต่อเดี๋ยวเราติดตามชมกันได้สำหรับเช้าวันนี้ Have a nice day สวัสดีครับ